สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม สวัสดีเช้าวันศุกร์นะครับ วันศุกร์โอ้วันนี้ ปกติต้องเป็นแบบ เช้าวันเสาร์นะครับ เช้าวันเสาร์ อันนี้คือเช้าวันศุกร์นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ โอ้โหมาอัปเดต หน้าลานองค์ปู่หน่อยนะครับอู้สวยงามมากนะครับ องค์บริวารนะครับ ก็ ใกล้แล้วนะครับ ใกล้แล้ว ใกล้ที่จะแล้วเสร็จแล้ว นี่ครับ สวยมากเลยอ่ะ นี่นะครับ องค์บริวารองค์ปู่ปาริจิต เกือบทุก ทางขึ้นนะครับ ทั้ง4ทิศนะครับ ก็ เกือบจะเสร็จสมบูรณ์สวยงามแล้วนะครับเหลือเก็บรายละเอียดนิดหน่อยครับ แล้วก็ลงสีนะครับโอ้โห ไม่ได้มา1อาทิตย์นะครับ เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับผม เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับโอ้โหสุดยอดเลยสำหรับ ทีมช่างนะครับ ทีมช่างไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดา นี่นะครับดูรายละเอียดกว้างๆนะครับ คลิปนี้จะไม่ได้ซูมเข้าไปนะครับ ไม่ได้ซูมเข้าไปดูด้านในนะ ให้ดูแบบบริเวณกว้างๆนะครับ สวยงามนะครับ เป็นงานฝีมือนะครับ งานฝีมือของทีมช่างสรายุทธพุทธศิลป์นะครับ แล้วก็ทีมงานนะครับผม นี่ครับก็อัปเดตนะครับ มาอัปเดต ล่าสุดที่หน้าลานปู่นะครับ นี่ร้านกาแฟนะครับ ก็เดี๋ยว เมื่อกี้นะครับ เจอบ่าวมืดนะครับ เจอบ่าวมืด ได้รับการแจ้งข่าวนะครับ ว่าจะเดินทางประมาณไม่เกิน 7:30 นะครับ ถึง 8 โมงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะไปที่วัดบ้านเดือนะครับ ไปที่วัดบ้านเดือ บรรยากาศสดๆนะครับ โอ้แดดออกแล้วเมื่อกี้แดดยังไม่ออกนะครับ มองลอด องค์ปู่นะครับ องค์บริวารนะครับผม บรรยากาศ เช้าๆสวยงามนะครับ ดูหน้าค่าตากันหน่อยครับวันนี้ ก็เดี๋ยวเตรียมตัวนะครับ ไปกับทีมงานนะครับ ชุดขาวนะวันนี้ ไปทำบุญต้องโทนสีขาวนะครับ นี่ป้านี่มาแล้วโหใส่เสื้อทีมมาป้านี่สวัสดีครับ เดินทางกี่โมงเนี่ย
เมื่อคืนเหรอหรือว่าเมื่อเช้า
มาถึงประมาณ3 ทุ่ม ไปรถลุงบ่
จ้า
นี่นะครับก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับแต่ละคนแต่ละท่าน ก็มาอัปเดตเช้าๆนะครับ บรรยากาศดีนะครับแดดออกแต่เช้าเลย ตอนนี้7 โมงนิดๆนะครับ7 โมงนิดๆ บริเวณ ด้านท้ายขององค์ปู่นะครับ ส่วนหางนะครับผมส่วนหาง ตอนนี้ก็เตรียมเทนะครับเตรียมเทปรับพื้นที่เรียบร้อยนะครับ เมื่อคืนมาก็ไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่วันนี้น่าจะชัดขึ้นนะครับ เตรียมเทแล้วนะครับ ล็อกนี้ ก็จะเต็มพื้นที่นะครับสวยงามนะครับเป็นลานลำนะครับ ลานลำลานทำกิจกรรม อะไรได้หลายๆอย่างนะครับ เทสดๆร้อนๆนะครับเนี่ย ดูมุมกว้างๆนะครับเนี่ยสวยงามนะครับ ใครมีโอกาสนะครับแวะมาเยี่ยมเยือนนะครับมากราบไหว้องค์ปู่แล้วมาให้กำลังใจลุงป้านะครับที่นา โคกหนองนาจำปาดง จำปาดงจำปาดง อากาศดีนะครับโอ้โหเช้านี้สุดยอดมากนะครับ สำหรับบรรยากาศช่วงเช้า ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ ดูนะครับท้องฟ้า สวยงามมากท้องฟ้าเหนือเศียรองค์ปู่นะครับโอ้โห สดใสมากวันนี้ เรามาอัปเดตนะครับ ล่าสุด อัปเดตข่าวสารข่าวคราวนะครับ ก็วันนี้นะครับ เตรียมตัวเดินทางนะครับ ไปที่วัดบ้านเดือนะครับ อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคายนะครับ วัดที่ เราไปทำบุญกันนะครับ หลายครั้งแล้วนะครับ หลายครั้งละ ก็เท่าที่ผ่านมาก็ เป็นภาพกิจกรรมดีๆนะครับ หลายๆที่นะครับ หลายๆสถานที่ สำหรับทีมงานลุงพลป้าแตนนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ อย่าลืม 31 นี้นะครับ 31 นี้ช่วยกันนะเป็นกำลังใจนะครับ ให้ลุงพลป้าแตนนะครับ ส่งใจนะครับ ส่งใจไปที่ศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ ผมเชื่อว่าทุกอย่าง จะผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ เป็นความคิดเห็นส่วนตัว สุดท้ายก็แล้วแต่นะครับ สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่ คำตัดสินของศาลนะ ก็รอดูนะครับว่าจะจบลงอย่างไรนะครับ พวกเราก็เอาใจช่วยนะครับผม สู้ๆนะครับ สู้ๆสู้ๆนะครับ มาอัปเดตนะครับ อัปเดต บรรยากาศก่อนเดินทางนะครับ ก่อนเดินทาง โอเคนะครับ ก็อย่าลืมอุดหนุนสินค้านะครับ ของบริษัทมนต์โอมโฮมซับด้วยนะผมทุกตัวทุกผลิตภัณฑ์เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ